รวมชื่อแนวชั่วร้ายและความมืดตอนที่ สาม อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ Red Demon ปีศาจแดง Dark Hunter นักล่าแห่งความมืด Dark Power พลังแห่งความมืด Dark Moon ดวงจันทร์แห่งความมืด Evil Army กองทัพชั่วร้าย Bloody Cross ไม้กางเขนเปื้อนเลือด โยไค ปีศาจญี่ปุ่น Soul Reaper ผู้เก็บเกี่ยววิญญาณ Killer War สงครามนักฆ่า Dark Warrior นักรบแห่งความมืด Deadly Sin บาปมหันต์ Dark Devil ปีศาจแห่งความมืด Killer Club ชมรมนักฆ่า Dark Wolf หมาป่าแห่งความมืด Demon Army กองทัพปีศาจ Slaying การสังหาร Kill for Fun ฆ่าเพื่อความสนุก Mask of the Dead หน้ากากแห่งความตาย Frenzy Moon พระจันทร์คลั่ง Final Exit ทางออกสุดท้าย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ